สวัสดีครับ ก็มาเจอการดริปกาแฟนะครับ เป็น EP ที่ 2 ที่ตอนแรกเนี่ยเรามาต้ม moka pot นะครับ EP นี้เราก็จะมาลองดริปกาแฟกันว่าดริปกาแฟยากง่ายยังไงนะครับ ซึ่งมันเป็นเรื่องง่ายๆที่ จะบอกว่าใครๆก็ดริปได้ครับ มาดูกันเลย อันดับแรกนะครับ การเตรียมการดริปนะครับ ก็ต้องมีที่เขาเรียกว่า dripper นะครับ อันนี้ก็เรียกว่า dripper นะครับ แต่ว่าอันนี้รูปแบบอาจจะดูแปลกๆหน่อยนะครับ แต่ทั่วไปก็จะหน้าตาแบบนี้ครับโดยมีกากระดาษกรอง นะครับ กระดาษกรองแล้วก็มีตัวรองน้ำนะครับ ซึ่งอัตราการดริปเนี่ยของแต่ละคนเนี่ยก็จะไม่เหมือนกันนะฮะ โดยอยู่ที่ประมาณ 12 ต่อ 1 10 ต่อ 1 15 ต่อ 1 แต่วันเนี้ยเดี๋ยวผมจะลองดริปที่ 15 ต่อ 1 นะครับ ฮะ อันดับแรกเนี่ยเราก็ต้องมีการเตรียมน้ำร้อนนะครับ น้ำร้อนเนี่ยผมเตรียมไว้ละพอร้อนๆเนี่ยพอเราเริ่มอุ่นปุ๊บเราก็จะเริ่มร้อนครับ วิธีการแรกเลยนะการก็คือต้มน้ำร้อน พอต้มน้ำร้อนเสร็จเนี่ยครับ สำหรับผมเองเนี่ยมันก็จะใส่ในนั้นเลยก็ได้แต่ผมจะแบ่งเป็นส่วนนะครับ ส่วนแรกเนี่ยผมจะต้องเอานำมาทำการ ลวกกระดาษก่อนนะครับ
จับมือกันเดิน
เห็นไหมฮะคือลวกกระดาษให้กระดาษเปียกนะครับ
หากใครสักคนล้มลงฉุดมือกันขึ้นไป
แล้วคราวนี้อัตราต่อไปนะครับ ก็คือเดี๋ยวเราพอกระดาษมันได้ที่ของมันละ ก็เดี๋ยวเราจะเอาน้ำที่ดริปลงมาเนี่ยเอาออกนะครับ เหมือนว่าเป็นการล้างภาชนะล้างกลิ่นกระดาษไปในตัวนะครับ แล้วคราวนี้ในขณะที่ต้มน้ำไป เราก็จะมาใส่ผงกาแฟ ผงกาแฟเนี่ยนะครับที่เราบดเนี่ยจะเป็นการบดแบบหยาบนะครับ เพราะว่าการทำดริปเนี่ยจะต้องบดแบบหยาบ ใส่ลงไปครับไม่ต้องซีเรียสอะไรใส่ลงไป ในเนี้ยคือผงกาแฟ 20 กรัมนะครับ แล้วคราวนี้ผมจะมา กาแฟ 20 กรัม ถ้าเราต้องการ 15 ต่อ 1 เนี่ย เราต้องใช้น้ำโดยประมาณก็คือ 300 ซีซีหรือ 300 กรัม
หนทางยังอยู่แสนไกลจากวันนี้ เพียงเรามีเรา หากจะเดินไปทางใด
ในนี้มีน้ำทั้งหมด312 กรัมนะครับ
ใจอดทน
แล้วคราวนี้มาดูอุณหภูมินะครับอุณหภูมิจะอยู่ตรงนี่นะครับ องศาเซลเซียสเห็นไหมฮะ อุณหภูมิจะอยู่ประมาณ จะให้ดีเนี่ยมันจะอยู่จุดเดือดก็คือ100องศาใช่ไหมฮะ จุดเดือดของมัน100องศาแต่น้ำเนี่ยน้ำที่จะใช้เนี่ยจะอยู่ที่อุณหภูมิราวๆ94องศา95องศาจะดีที่สุดนะครับโดยการเทครั้งแรกเนี่ย เราจะแบ่งเป็นการเททั้งหมด5ครั้งนะครับ ครั้งแรกเนี่ยก็คือจะเท60 ซีซี 60 ซีซีครั้งละ60 ซีซีมันก็จะ65 30มันจะ300 ซีซีพอดีเป๊ะเลยนะครับโดยการเทครั้งแรกกับครั้งที่2เนี่ยมันจะเป็นตัวที่บ่งบอกของรสชาตินะครับ เดี๋ยวผมจะเทครั้งแรกให้ดูนะครับ เนี่ยนะครับ คือการเทครั้งแรก มันจะออกมาเนี่ยผมคือด้วยความที่ผมเทบ่อยผมก็จะกะได้ว่าประมาณ60 ซีซีเนี่ยแต่ละครั้งเนี่ยมันจะประมาณไหนนะครับ ครั้งแรกผ่านไปเราก็นับไปเลยนะครับประมาณ45วินาทีในการเทครั้งที่2นะครับ ครั้งที่2เนี่ยมันก็จะห่างทุกครั้งเนี่ยนะครับถ้าเกิดเรายังไม่ชำนาญก็ต้องใช้เวลาการจับเวลาการ45วินาที45วินาทีในการเทแต่ละครั้งนะครับ อย่างนี้นะครับ เราๆเนี่ยครับ เทครั้งแรกเสร็จนะครับมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยลักษณะเนี้ยเราก็ต้องปล่อยให้อากาศเนี่ย ออกซิเจนทำปฏิกิริยากับตัวมันนะครับ โอเคอันนี้เทครั้งที่2นะครับ ทุกการเทเนี่ยจะห่างกัน45วินาทีนะครับ มันก็เหมือนกับการให้น้ำเนี่ยมันไหลลงมานะครับไหลลงมาไหลลงมานะครับ body ของกาแฟเนี่ยมันจะอยู่การเทครั้งที่3 4 5นะครับคือ body ของมันเราต้องการ body ที่เข้มข้นเนี่ยเราอาจจะเป็นการเท6ครั้งเพื่อให้การดูดซึม ของตัวกาแฟเองเนี่ยดูดซึมมากนะครับ ถ้าที่ผมเทเนี่ยผมเท2ครั้งเนี่ยถ้าเรามาดูตาชั่งเนี่ยตาชั่งเนี่ยลดลงไป100ประมาณ100กรัมนะครับเนี่ยประมาณ100กรัมนะครับ ประมาณ100กรัมเนี่ยก็คือผมเทครั้งละ50ซีซีเพราะว่า คือผมไม่จับตาชั่งนะครับก็คือโดยประมาณนะครับโดยปกติก็ต้องถ้าเรานับโดยใช้ตาชั่งก็จะใช้60ซีซีนะครับเนี่ยนะครับผมจะเท ก็มันจริงๆมันเลยเวลาไปละแต่ว่าด้วยการเรามาพูดเนี่ยมันก็เลยอาจจะช้าไปนิดนึง นะครับ เนี่ยนะครับ ก็จริงๆอ่ะถ้าเกิดคนไหนมันจริงๆไม่ได้ซีเรียสอะไรก็สามารถเทจน เทแบบที่ต้องการได้หมดแหละแต่ว่าเนี่ยคือเราลองมาเทแบบที่เขากำหนดกันมานะครับว่ากำหนดกันมาแบบนี้เราต้องเทแบบนี้นะครับอ่ะเราก็เทครั้งต่อไป นะครับโดยระยะห่างการเทเนี่ยทุกๆครั้งเนี่ยก็คือ10วินาที นะครับ ไม่ใช่45วินาทีนะครับ อันนี้ผมเทไปแล้วนะครับ นับก็คือ1 2 3 3หรือ4 ครั้งใช่ไหมฮะ จริงๆครั้งสุดท้ายเนี่ยมันก็ต้องเทเลยให้ครบนะฮะแต่ว่าผมแยกเป็น body ให้มันเข้มข้นขึ้นมันก็ต้องเทซ้ำขึ้นมาเป็น6ครั้ง นะครับเหลือน้ำทั้งหมดตอนนี้ ลองดูนะครับเหลือประมาณ80นะครับ88 88ก็คือตอนแรกที่เราใช้มาก็คือ300ประมาณ300เกือบ320นะครับเท่ากับตอนนี้น้ำเหลืออยู่ประมาณ6 7 8 6 60 กว่าๆนะครับ ที่เราจะต้องเทครั้งหนึ่งนะครับอ่ะเดี๋ยวครั้งนี้จะเป็นครั้งสุดท้ายที่เทนะครับ น้ำจะเหลืออยู่ 18 กรัม นะครับก็คือ ในส่วนที่กาแฟเนี่ยจะสูญเสียน้ำไปบางส่วนก็คือใน1ส่วนก็คืออยู่ในเมล็ดกาแฟเอง2ก็คือ อยู่ในกระดาษอยู่ในจุดที่กำลังไหลลงมาใช่ไหมฮะเนี่ย มันกำลังไหลลงมาที่ผมแยกถ้าเราต้องการ body นะครับ body ของกาแฟที่เข้มข้นขึ้นเนี่ยนะครับเราก็จะต้องเท แยกเป็น6ครั้ง ก็คือครั้งที่1นะครับมันเป็นการครั้งที่1ครั้ง2เนี่ยเป็นการกำหนดรสชาติของกาแฟส่วนครั้งที่3 4 5หรือ6เนี่ยเป็นการกำหนด body ของกาแฟถ้าเราต้องการให้ body เนี่ยหนักๆเข้มข้นขึ้นเราก็แยก2 3 4ให้เป็น ย่อยออกมานะครับ ส่วนถ้าเกิดเราต้องการรสชาติกาแฟถ้าบางคนเนี่ยชอบกินเปรี้ยว ให้เทครั้งแรกเนี่ยฮะสมมุติเราต้องการ 60 กรัมใช่ไหมฮะ60 ซีซีทุกครั้งใช่ไหมฮะให้แยก body ครั้งแรกให้เป็น 65 หรือ 70 ซีซีเพื่อให้ body เนี่ย การทำปฏิกิริยาการครั้งแรกของกาแฟเนี่ยมันจะส่งผลของผลไม้ที่มากที่สุดนะครับ แต่บางคนถ้าไม่ชอบกินรสเปรี้ยว ให้ครั้งแรกที่เทลงไปนะฮะให้ body อยู่ประมาณ 40 หรือ 50 นะครับ มันจะช่วยให้ความเปรี้ยวเนี่ยลดน้อยถอยลง นะครับ แต่ว่า อันเนี้ยมันก็ง่ายๆนะครับ หลักการมันก็ง่ายๆไม่มีอะไรเนี่ยครับ ก็ถ้าเกิดดูเห็นไหม เห็นไหมฮะอันนี้มันเป็นบีเกอร์แบบหนึ่งนะครับ ก็คือมันจะได้ประมาณ 200 กว่าซีซีเกือบ 300 ซีซี นะครับ ก็คือ ratio ประมาณ 10 ตอนนี้น่าจะได้ประมาณสัก 14 ต่อ 1 15 ต่อ 1 แต่มันอาจจะไม่ถึง 15 ดี นะครับ ง่ายๆแค่นี้ครับกับกาแฟดริปนะครับ ลองไปทำกันดูนะครับ วันนี้ก็สวัสดีครับ